แย่แล้วแย่แล้วครับ ทุกคน
MoNNoS เกมมิ่งสตูดิโอ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม MoNNoS จากช่อง MoNNoS Gaming Studio วันนี้เราจะมาอยู่กันในซีรีส์ใหม่นะครับ ซึ่งก็คือชื่อเกมว่า Orcs Must Die ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมที่เก่าแล้วนะครับผม พอดีว่าผมเห็นเกมนี้อยู่ในคลัง Steam ผมก็เลยกลับมาเล่นใหม่ก็หน่อยดีกว่า เกม Orcs Must Die เนี่ยมีทั้งหมด 2 ภาคนะครับตอนนี้ ซึ่งผมก็ซื้อ DLC แล้วก็ลองเล่นมาหมดแล้วแหละ ก็แต่ว่าผมก็รีเซ็ตใหม่เริ่มเล่นใหม่หมดเลยเนาะ
Okay.
มาเรามาดูรูปแบบเกมกันข้างใน อ่ะก็สร้างเลย มาสร้างเรียบร้อย ก็กด play เนาะด่านแรกไปก่อน นี่ก็วิธีการควบคุมนิดหน่อยเนาะก็เดินเหมือนเกมยิงธรรมดาเลย คลิกซ้ายยิงธรรมดา คลิกขวาใช้ skill กระโดดเนาะแล้วก็วิ่งเร็วปกติ
Okay.
นี่นะเกมมันก็เป็นเกมแนวคล้ายๆกับ Tower Defense เนอะที่สร้างป้อมเอาไว้ตี monster ที่เอาไว้วิ่งผ่านมาทางนี้ เพื่อกันไม่ให้มันมาถึงฐานเราเนอะซึ่งก็คือดูที่ขวาบนก็คือ 20 ตัว มีทั้งหมด 3 wave ด้วยกัน และสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาคือเราสามารถยิงได้ ก็คือเหมือนเราเล่น FPS ไปด้วยผสมกับ Tower Defense คลิกขวาใช้ skill ได้ กด B เพื่อดูว่าเราสามารถเอาของอะไรใส่ได้บ้าง อย่างอันนี้ถ้าเพื่อนๆซื้อมาเล่นนะครับ มันจะไม่มีพวกนี้เนาะ อันนี้มันเป็นของ DLC ที่ผมซื้อมา ซึ่งเพราะฉะนั้นผมจะไม่เอามาใช้เนาะ ผมก็ใช้ของที่มันให้มาตั้งแต่แรกก็คือสีอันนี้
Okay.
มา อันที่หนึ่งก็ธนูยิงธรรมดา แต่ว่าถ้ายิงเร็วไปเห็นไหม มันจะยิงสเปซสปะ คลิกขวาใช้ skill ทำให้ศัตรูมึน ก็คือจะมีหลอด mana อยู่ซ้ายบน แล้วก็อันที่สองคือดาบ ก็ฟันธรรมดาเนอะแล้วก็ปล่อยขึ้นกระแทกให้มันกระเด็น อันที่สามก็หนาม หนามผมวางไว้ตรงนี้ละกัน เมื่อออกเดินผ่านมาก็จะโดนหนาม นั่นเอง มาลองดูกันเลยดีกว่า กดตัว G เพื่อเริ่ม ด่านแรกนี้ก็จะง่ายๆหน่อยเนาะ ก็คือกันไม่ให้ออกเดินมาทางตรงทางเดียวเลย ยิง headshot ได้ด้วยนะ ด่านหลังๆก็คงไม่ใช่แค่ทางเดียวหรอก เรื่องปกติของ Tower Defense เนี่ยมันก็จะมีหนามพุ่งขึ้นมา แต่ว่าก็ต้อง มันก็อยู่ตลอดนะ แต่ว่ามันก็ต้องรอ cooldown ตาม step
Okay.
ลองใช้ดาบไหม คลิกขวา อ้าว มันตายก่อน คลิกขวา ปึ้ง จะเป็นคลื่นกระแทก แล้วก็ฟันธรรมดาได้ ฟันธรรมดาแต่ว่าดาบยังไม่ได้แรงเพราะว่ายังไม่ได้อัพเนาะ ก็อย่าเสียเลือดโดยใช้เหตุเลย ลองธนูคลิกขวา ปึ้งเนี่ยมันก็จะมึนเห็นปะ นี่นะครับ อาวุธเราณตอนนี้ก็มีอยู่แค่นี้อุ๊ยอุ๊ยโดนฟันโดนฟัน แล้วเวลาฆ่า monster ได้มันก็จะมีพวกยาให้เก็บเนาะ แต่นี่ไม่เห็นมีให้เก็บเลย ก็จะจบง่ายๆหน่อยเนาะด่านแรก ได้หัวกะโหลกมา5อัน ก็ดูว่าอัปเกรดอะไรได้บ้างในนี้อัปเกรดอะไรไม่ได้เลยเนาะเพราะใช้ทั้ง8เนี่ย เพราะฉะนั้นก็ไปด่านต่อไปเลย อันนี้มันก็จะเพิ่มตัว ธนูเนาะเห็นไหมที่อยู่ตรงกำแพง เหมือนเดิมเลย ปึ้ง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 พวกนี้ DLC เนาะไม่นับ
Okay.
ด่านที่2ผ่านได้15ตัว มีทางเข้า2ทางเนาะแต่สุดท้ายก็มาบรรจบที่ทางเดียว เพราะฉะนั้น ผมก็ นี่เลย ตัวธนูนี้ต้องอยู่ที่กำแพงเรียบๆเนาะตรงเสาไม่ได้ก็ข้ามไป ก็วางสโลว์ ไปเริ่มลุย อันนี้ตกไปก็ตายนะครับ เราสามารถใช้ดาบใช้ขึ้นกระแทกกระเด็นให้มันกระเด็นลงไปได้ ลองดู ไม่ถึง ไม่ลงฮะ มานาหมดมานาหมด ระวังด้วยนะครับบางตัว โดนตีกระเด็นแล้วมันไม่ตายแล้ว มันกระเด็นมาด้านหลัง ก็วางนี่วางนี่เลย Headshot มานี่มานี่มานี่อยากลอง ลองหน่อย ไม่ตกเหรอ ไม่ตกอีก ผมไม่เอาแล้วก็ได้ ไว้ไปด่านอื่นแล้วกันเนาะที่มันตกง่ายกว่านี้ นี่นะครับขวดเลือด ถ้าเราไปเก็บเราก็จะได้เลือดมา เวฟที่3แล้ว ด่านนี้มี4เวฟเอง เมื่อก่อนยิง headshot ได้ง่ายกว่านี้ สงสัยไม่ได้เล่นนาน พอมันวิ่งมาก็ขึ้นกระแทกกระเด็นมันกลับไป เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นเว็บพิเศษนะครับ มันจะให้หยุดพักแป๊บหนึ่งเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันพิเศษขนาดไหน ผมจำไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ ไม่เสี่ยงเนาะ
This'll hurt.
โอเค ไป เต็มที่ก็แค่มาเยอะแล้วมั้ง ด่านแรกๆน่าจะยังไม่มีพวกบอสหรือว่า monster พิเศษ อัศวินเรามาช่วยสู้ฟันครั้งสุดท้าย เอาดาบมาบังหน้าเราอีก โอเค อัพได้แล้ว แต่ควรอัพดีไหม ผมว่าอันเนี้ยน่าอัพ แต่ slow ก็แอบน่าอัพเหมือนกันนะ อัพนี้แล้วกัน
Okay.
ไม่สามารถเอาคืนได้ อัพแล้วอัพเลย อ๋อ อัพก็แค่นี้นี่นา อันนี้คืออัพแล้วไปต่อเลย คราวนี้ได้อาวุธใหม่มานะครับ เป็นระเบิด น่าจะอารมณ์แบบโดนโจมตีแล้ว เป็นถังระเบิด ที่จะระเบิดตอนเวลาโดนโจมตี ตอนนี้จะเริ่มงงละ ทางเข้าคือทางไหนบ้าง
Break through the doors. We should do something.
อันนี้หนึ่งทาง เอ้าก็ทางเดียวนี่นา แล้วมันก็จะมีพวกของตามแมปที่เราเอามาใช้ได้นะครับ อย่างอันเนี้ย ถ้าเรายิงแล้วเดี๋ยวมันก็จะทิ้งลงมา ก็เหมือนเดิม ถังระเบิดผมว่าไม่ใช้ดีกว่าเนอะ นี่นะครับ มันก็จะมีออค2ตัว อันนี้มันจะบอกว่ามีศัตรูเป็นแบบไหนมาบ้าง ก็คือเป็นออคธรรมดากับออคที่ใช้ธนู
Good.
ลอง
Sometimes I almost feel bad for the orcs. Except, not really.
โอ้ไม่ถึงด้วย ต้องใช้2อันเลยเหรอ อย่างเปลือง
Ooh, here's a good one.
อ่ะ ลองดู หรือจริงๆควรสร้างไว้ด้านหลังดีกว่านะ
Ugh, I'm gonna barf. They're under the bridge. Ooh, brutal. Sweet.
ก็เล็งหัวไป
I'm awesome.
จบแล้วเวฟแรก
I'm so clever and handsome.
ตัวยิงธนูมาแล้ว
Bye-bye, evil guys.
หลบได้ ออกธนูนี่น่ารำคาญนะ แต่ว่าถ้าเกิดมันยิงเรายังไม่ตายอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยเดินเท่าไหร่หรอก ด่านนี้มี5เวฟ กลับไปอย่ามา เริ่มเยอะ มานาหมดอีก แย่แล้ว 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 แย่แล้วครับ ทุกคน
Help me! Help me!
แย่แล้วทุกคนแย่แล้วแย่แล้วโอ้โห
Gift for pleasure.
เฮ้ย ยุ่งยากยุ่งยาก ลืมไปว่า มีนี่อยู่
Ooh, shiny.
มา สามชั้นน่าจะช่วยได้เยอะอยู่นะ
In your face.
โอ้ย คันขาเกาพอดี แหม นี่เพิ่งจะแค่ด่าน3เผลอพลาดไปได้ไงเนี่ยเกือบไปแล้ว
Classic. Is that a river? Sweet. Let's do it again. Ooh, shiny. Or
มา
the other white.
ค่อยๆไปทีละคืบทีละคืบ เฮ้ยเกือบจะวิ่งไปหากระสุนทำไมเนี่ย นี่นะครับมันก็จะอย่างนี้ได้นะ แล้วก็เทลงมา
Rest in peace. Bye-bye.
โดนยิงอีกแล้ว
Good times. Good times. I'm gonna barf.
จบแล้ว Headshot 7ยังอัพอะไรไม่ได้ พอก่อน โอเค เท่ากับว่าวันนี้ก็เล่นไปทั้งหมด 3 ด่านเนาะ ชอบเกมนี้กันไหมเอ่ย ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ใต้ล่างด้วยนะครับผม ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ